สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
นายนิรยบาลหรือยมทูตเราจะพบเห็นท่านในนรกแต่ท่านไม่ใช่สัตว์นรกเหตุที่ทำให้ท่านต้องมาปรากฏตัวณสถานที่อันน่าสะพรึงนี้ไม่ได้เกิดจากกรรมหยาบชัดเจนเหมือนสัตว์นรกทั่วไปหากแต่เป็นผลของตัณหาที่สุขุมแยบคายคือความยินดีในการเบียดเบียนที่แฝงอยู่ในใจ แม้ในคราวที่ทำบุญก็ตาม ท่านคือผู้ที่เมื่อยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์แม้จะบำเพ็ญบุญกุศลอยู่บ้างแต่จิตใจกลับรู้สึกพึงพอใจอย่างเงียบงันกับการทรมานลงโทษหรือฆ่าสัตว์ผู้อื่นโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่ายแม้แต่น้อยเมื่อถึงคราวตายผลแห่งกุศลที่เจือด้วยเจตนาเบียดเบียนเช่นนั้นจึงนำพาให้ต้องมาลงปฏิบัติหน้าที่ในนรก ท่านไม่ใช่ผู้ถูกลงโทษแต่กลายเป็นเจ้าหน้าที่แห่งนรกร่างกายใหญ่โตกำยำมีพลังมากกว่าสัตว์นรกทั้งปวงท่าทีดุดันน่าเกรงขามจนสัตว์นรกทั้งหลายต้องสะดุ้งกลัวเมื่อเผชิญหน้าท่านคือผลแห่งกุศลที่ไม่บริสุทธิ์คือเงาของความดีที่หลอมรวมกับความยินดีในการเบียดเบียนผู้อื่นคือบทเรียนว่าแม้บุญหากแฝงด้วยเจตนาผิดก็อาจพาไปสู่สถานที่ที่ไม่พึงปรารถนาได้เช่นกันเพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้ายังไม่ถึงที่ตายก็ไม่วายวาชีวาวาทใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน แต่ถ้าถึงที่ตายก็ต้องวายวาชีวาวัน แม้ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกก็ยังตายได้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมอยู่กับ แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตรง ซึ่งอาจจะไม่ได้ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิญญาณ แต่ เป็นการเกี่ยวข้องกับเรื่องว่า คนเราถ้ายังไม่ถึงที่ตายเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีทางตายนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมกับแขกรับเชิญของค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับรบกวนแนะนำตัวด้วยครับ
ผมชัยพร เจริญวัฒนมงคลเรียกว่าป๋าบ๊วย
ครับ ป่าบวยครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงที่ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรนะฮะ
ครับผม คนยังไม่ถึงฆาต
คนยังไม่ถึงฆาต
ผมยังไม่ถึงฆาต
เป็นยังไงครับ
จะเท้าความถึงตอนที่สมัยเด็กๆนะอย่างเรายังประมาณ10 กว่าขวบ10 กว่าขวบอยู่ประมาณก็เรื่องผ่านมาประมาณ50 กว่าปีแล้วนะ
ฮะ
นานมาก พูดแล้วขนหัวลุกเลย50 กว่าปี 50 กว่าปียังจำได้
อ๋อ
มันยังหัวสมองตลอด
อืมแหมผมยิ่งอยากรู้เลยครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เพราะคน ระยะเวลา50 กว่าปี เท่ากับคน อายุไม่ใช่น้อยๆยังแต่ว่า
อา
มันอยู่ในนี่ตลอดนะ
ครับ
เรายังคิดว่า เมื่อตอน10 กว่าขวบ10 กว่าขวบนี่ เท้าความเลยว่าตอนที่10 กว่าขวบ มีพี่ชายมีน้ามีอะไรนี่วันเสาร์อาทิตย์ เขาชวนกันว่าวันอาทิตย์ จะไปวิทย์ปลากันใช่ไหมไปวิทย์ปลากัน เราก็คิดว่าแม่ เป็นเด็กๆเราก็อยากจับปลาใช่ไหม อยากจับปลาก็ นึกว่าเดี๋ยวเช้าๆมาเนี่ย ต้องตื่นแต่เช้า เตรียมตัวไปจับปลากัน
ครับ ครับ
นอนไม่หลับทั้งคืนเลย นอนไม่หลับโอ้โหอยากเช้าจังเลยอยากให้มันเช้าเร็วๆเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ตื่นเช้ามาพี่ชายมาเรียกอ้าวไปวิทย์ปลากัน ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียม สวิงเตรียมอะไรอุปกรณ์จับปลาเตรียม ปี๊บ ผูกแล้วก็เตรียมที่จะไปวิทย์ปลากัน
ครับ
นะ พอประมาณสัก9 โมง 9 โมงก็เตรียมตัวกันละ มีพี่ชายมีเพื่อนมีน้า แล้วก็ มีผม
ครับ
นะ ประมาณ 4-5 คน ก็เตรียมอุปกรณ์ปุ๊บเราก็เตรียมตัวก็จะไปจับปลาวิทย์ปลากัน พอน้ำเริ่มแห้งวิทย์กันประมาณครึ่งวันโอ้โห เหนื่อย ได้ปลามาเต็มเข่งเลย
อืม
ปลาชงปลาช่อนปลาอะไรเต็มไปหมด จากนั้น พอได้ปลาปุ๊บใส่เข่งมีขี้โคลนแล้วก็เต็มตัวเลยมีแต่ละคนโอ้โหขี้โคลนเต็มไปหมด
อืม
ก็จะไปล้างตัวกัน
อือฮึ
ไปล้างตัวกันที่คลองวัดเกตประดิษฐ์
ครับ
วัดเกตประดิษฐ์นี่ก็อยู่แถวดาวคะนอง
ครับ
นะมันเป็นคลองประมาณ หน้ากว้าง20 กว่าเมตร กว้างนะ20 กว่าเมตร ก็ ลงไปก็มีท่าสองท่าก็คือท่านี้ เป็นไม้แผ่นใหญ่คนก็ไปล้างเนื้อล้างตัวแต่อีกข้างหนึ่งเป็นบันไดลิง 3-4 ขั้น ผมเดินลงไป นะ
อืม
พอลงไปปุ๊บ ก็ ขี้โคลนเต็มตัวเลยโอ้โหลงไป ล้างนู่นล้างนี่ยังไม่ทันหมดเลย เพื่อนลงมาต่อ แต่ปรากฏว่า มันเอาเข่าไปกระแทกก้น
แทรกก้นพี่ อา
หัวทิ่มลงไปเลย พอทิ่มมาปุ๊บอีกคนนึงก็ไม่รู้ว่าเราตกน้ำ ไม่รู้มีแต่เพื่อนคนเดียวที่มันเห็น พอเราตกน้ำปุ๊บแม่พูดแล้วขนหัวลุก
ทำไม
มันอยู่ในน้ำนี่เรามองเนี่ย มีเรือหางยาว
ฮะ
ผ่านหัว
ฮะ
โอ้ ผ่านหัววิ่งวิ่งผ่านหัวปุ๊บโอ้โห แต่ตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าตัวเองตกน้ำมันยังรู้สึกจิตมันยังว่างอยู่
ครับ
เหมือนว่าเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะเรามองเรือหางยาววิ่งมันวิ่งผ่านหัว ใบพัดนี่เห็นเลยเราก็มอง แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนไม่รู้ พอสักพักหนึ่งมองอีก เรืออิ่มจุน ที่เขามีเรือลากนะ
ฮะ
เรือลากแล้วก็มีเรืออิ่มจุนมาทุกของมาทุกข้าวมาทุกอะไรพวกนี้ ก็ค่อยลากไปลากไปลากไปแล้วก็มองโอ้โหเรือใหญ่เหมือนกันนะ แต่เราก็ไม่รู้ตัวเองว่า อยู่ในน้ำยังไม่รู้เลยแล้วก็ได้แต่มองสักพักใหญ่ๆเลย เรือวิ่งไปวิ่งมา แต่ พอมานึกว่าเอ๊ะตัวเองที่อยู่ที่ไหนไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนยังนึกว่าหายใจออกได้ยังไง ทำไมช่วงนั้นยังเหมือนเราจิตเรา มันลอยอ่ะ ไม่รู้ว่าเอ๊ะตัวเองตกน้ำหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เพราะธรรมดานี่ถ้าตกไม่เกิน3 นาทีก็หายใจไม่ออกแล้วตายแล้ว
ถูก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 กำลังจะถามอยู่พอดี
ถูกไหม แต่ตัวเองทำไมหายใจออกยังนึกตัวเองอยู่นะ
อ่าฮะ
ถ้าคนธรรมดานี่ไม่เกิน3 นาทีตายแล้ว
อืมยากอ่า
แต่ตก ใช่ถ้าหายใจแต่ตกไปปุ๊บทำไมตัวเองอยู่กับที่ อยู่กลางคลองไม่ไปไหนเลยนะ นิ่งมองได้แต่มองแล้ว อยู่ เกือบใต้ข้างล่างเลยเราแต่มองเนี้ย อุ้ยเรือหางยาว เรืออิ่มจุน อุ้ยนี่เรือมันวิ่งผ่านแล้วผ่านเล่าหัวผ่าน
อืมอืม
บางคนไม่เชื่อนะแต่ถ้าประสบการณ์ตัวเองเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแล้ว เรื่องจริงที่เรา เห็นมาเลย
ครับคือเราคือเรือที่แต่ละชนิดที่ผ่าน่
ใช
ศีรษะเราไปเนี่ยผ่านหัวเราไปเนี่ย
นั่นแหละ
เราก็มีความนึกคิดด้วยว่าเป็นเรือชนิดไหน
ใช่เพราะเราอยู่กับคลองเรารู้แต่เราว่ายน้ำไม่เป็น
อ่า ครับ
ไม่เคยว่ายน้ำ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกมา
เท่ากับว่าตอนนั้นเรามีความเป็นไปได้ว่าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่
ใช่แต่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหน
อ่า ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหน
อ่าต่อเราต่อเลย
เราก็มองพอมองสักพักหนึ่ง มองเอ๊ะนั่นเรือนู่นอันนี้เรือนี่ผ่านมาด้วยสัมผัสว่าเรือนี่เรารู้จักหมด
ครับ
มันผ่านทีนี้ทำไม ไม่โดนใบพัด
อืม
ไม่โดนใบพัดนะ
ครับ
โอ้โหใบพัดมัน ปั่นเห็นเลยเห็นเราก็มองโอ้โห มันน่าจะโดนใบพัดแต่ไม่โดน
อืม
แล้วเราก็ธรรมดา คลองย่อยเนี่ยน้ำต้องเร็วน้ำต้องแรงทำไมตกปุ๊บอยู่กับที่ สังเกตไหมล่ะ
อืม
พอตกหัวระหว่างล้างมือเงี้ยล้างไปเนี่ย อีกคนก็เอาเข่ามากระแทก ก้น เหมือนกับเราพุ่งหลาลงไป
อืม
แล้วอยู่กับที่เลยนิ่ง พอนิ่งปุ๊บเราก็ยังมองเฮ้ยทำไมไม่เคลื่อนที่ตรงไหนเราก็มองอยู่งั้น นั่นเรือผ่านไปแล้วผ่านไปเล่า จนผ่านไป สักพักใหญ่ๆน้าเขาดึงคอขึ้นไป
อืม
ดึงคอขึ้น
อืม
พอเขาจะมาผายปอดบอกไม่เป็นไรน้ำไม่เป็นไรเขายัง แปลกใจอยู่นะเฮ้ยทำไมไม่กินน้ำเข้าไป แปลกไหม
อืม
เรายังนึกว่าเอ๊ะทำไมหรือว่าเราจมน้ำปุ๊บเราไม่ได้กินน้ำหรือว่าอะไรมันถึงหายใจออกความคิดอย่างเด็กๆ
ครับ
แต่ไม่ใช่พอมาคิดอีกทีว่าใครตกน้ำทุกคนเนี่ย ไม่เกิน3 นาที2 นาทีตายแล้ว
อืม
เพราะสำลักน้ำคนเราต้องหายใจกั้นไม่ถึง1 นาทีหรอกทุกคนอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ไม่ถึง1 นาทีเราก็กั้นหายใจนับ1 ถึง 30นับถึง60ไม่ได้
อย่างน้อยๆก็ต้องรู้สึกอึดอัดแล้ว
โอ้โห
แต่นั่นไม่
ไม่แล้วเรือผ่านไปแต่ละที่ถ้าเรือหางยาวนี่ไว
อืม
เรืออิ่มจุ้นช้ามันค่อยๆลากไปลากไปลากไป ลองคิดดูเถอะ ใครจะอยู่ทนถึงช่วงนั้นไม่มีทางแต่เรายังนึกว่าเฮ้ยเราไม่ตายทำไมเรายังหายใจออก
อืม ตอนนั้นคิด
ตอนนั้นไม่คิด
อ่า
ตอนนั้นสมองมันยังโล่งอยู่ไว้เราอยู่ที่ไหน
อืม
เราอยู่ที่ไหนอ่ะเรายังไม่รู้สภาพว่าเราตกน้ำไหมตอนนั้นไม่รู้
อืม
ได้แต่มองเรือเฉย
คือรับรู้เห็นสภาพเท่าที่เป็นอยู่เฉพาะหน้า
ใช่ถูกต้องนะฮะ
โดยที่ไม่ได้มีความนึกคิดอะไรทั้งสิ้น
ใช่ มันโล่ง
เห็นเรือวิ่งผ่านไปผ่านมาก็รู้เข้าใจว่าเป็นเรือชนิดนั้นชนิดนี้
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็รู้ด้วยว่าเราเนี่ยอยู่ใต้น้ำแต่ในขณะเดียวก็ไม่รู้สึกอึดอัด
ใช่ ไม่รู้สึกอัดใช่
ตรงนี้เท่านั้นที่พี่ไม่สงสัยใช่ไหมว่าทำไมตัวเองไม่รู้สึกอึดอัด
ก็ยังสงสัยอยู่ จนปัจจุบันนี้
ตอนนั้นตอนที่อยู่ตรงใต้น้ำนั่นนะพี่ไม่รู้สึกตอนนั้น
สงสัยไม่รู้สึกเลยใช่
ไม่มีความคิดตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่า
ยังสงสัยว่าเพราะอะไร
แล้วตอนที่มีคนมากระดึงคอพี่ขึ้นน่ะใครเป็นคนดึงคอขึ้นมาหนา
น้า
อ่า พอดึงคอขึ้นไปตอนนั้นพี่รู้สึกไง
เขาจะผ่า เขา
รู้สึกไง
รู้สึกว่าเขากระชากคอขึ้นไป
อ่า
ลากขึ้นไปฝั่ง
อ่าฮะ
เขาถามว่าเป็นไรไหม
อ่าฮะ
บอกไม่เป็นไร เขายังสงสัยอยู่นะ เฮ้ยทำไมไม่เป็นไรตกน้ำตั้งนาน
อ๋อ
แล้วตกน้ำแล้วอยู่กับที่ ไม่
อ่า
น้ำคลองนี่มันต้องไหลเชื่อไปแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ตกแล้วอยู่กับที่นิ่ง
อืม
เรายังสงสัยว่าเพราะอะไร เนี่ย ปัญหาถึง50 กว่าปี55 ปี จนมาถึง55 ปียังนึกอยู่ตลอดเวลาทำไมมัน
ยังไม่ได้รับความสงสัยนี้ยังไม่ได้รับการคลี่คลายจากใครเลย
ใช่ถูกต้องนั่นแหละเรายังนึกว่ามาเล่าประสบการณ์สู่กันว่าคนน่ะ
อื ม
อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าไม่ถึงที่ ไม่ตาย
ตอนที่เขากระชากคอพี่ขึ้นไปน้ามาจับคอตอนนั้นพี่รู้สึกไหม
รู้เขาดึงขึ้นไปละ
รู้สึกว่าดึง
รู้สึก
รู้สึกว่าดึงขึ้นไป
ใช่
แต่ในก่อนที่เขาจะมือมาจับพี่นะพี่รู้สึกยังไงตอนนั้น ก่อนที่มือจะมาจับคอพี่พี่รู้สึกไง
ตอนนั้น เราไม่รู้เลยว่าตอนนี้หรือตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนเรายังเหมือนกับมันโล่งไปหมดอะ ได้แต่รับรู้ว่านั่นเรือนะนี่เรือตัว
ไม่มีความคิดอะไรทั้งสิ้นในสมองแต่รู้ว่าอ๋อเป็นประเภทนี้ประเภทจำได้
ไม่มี มันโล่ง ใช่ ใช่ถูกต้องครับนั่นแหละมันเป็นอย่างนี้มันยังแปลกทุกวันนี้
แล้วตอนที่ขึ้น นะคุณน้ากระชากคอพี่ขึ้นไปแล้วเขาได้ไปปั๊มอะไรไหม
จับปั๊ม บอกไม่เป็นไรน้าไม่เป็นไรเขายังสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงไม่เป็น
แล้วมีน้ำออกมาไหม
พอเขาลากขึ้นไปปุ๊บ นั่งเฉยๆไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย แปลกไหมล่ะ เหมือนกับเรามีอากาศอยู่ในปอดหรือว่ายังไงเรายังสงสัยอยู่
อืม อืม
เรายังสงสัยอยู่นะว่าทำไมเรายังหายใจออกได้หรือยังไง
อืม อืม
คนเรากั้นไม่ถึง1 นาทีก็ตายแล้ว
คือความรู้สึกของพี่ก่อนจะตกน้ำเนี่ยก็คือกำลังก้มลงใช่ไหม
ล้างมือล้าง
กำลังก้มลงกำลังจะล้างก้ม
ล้างไปล้างนู่นล้างนี่ใช่นั่นแหละ
ล้างก้มอยู่ในท่าลักษณะก้มๆนั่งแบบก้มๆใช่ไหม
ก้มนั่นแหละครับใช่
แล้วพี่ก็รู้สึกว่ามีหัวเข่าของคนข้างหลังมากระแทก
ใช่ นั่นแหละ
แล้วจากตรงนั้นปั๊บเนี่ย ลงต้วมลงไปเนี่ยพี่ได้ยินเสียงน้ำกระจายไหมหรืออะไรไหมมีไหมหรือว่าพอพี่รู้สึกว่ามีเข่ามากระแทกปั๊บแล้วพี่ก็รู้สึกอีกที ตรงนั้นตรงพื้นน้ำพี่ไม่รู้สึกแต่พี่มารู้สึกอีกทีว่าพี่นั่งอยู่ข้างล่าง
ใช่ถูกต้อง
ไม่รู้สึกตรงพื้นน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องนั่นแหละ
อื มอืมอืมอืม
ใช่ คือเรามานึกถึงทบทวนดู คนเรามันก็ไม่น่านะว่าถ้าตกน้ำแล้วมันอยู่กับที่ถ้าตกน้ำแล้วทำไม1 นาที2 นาทีมันน่าจะกว่าประมาณ5 นาทีถึง10 นาที
อืมอืมอืม
ระยะเวลาที่เรือผ่านเนี่ยนะมันต้องใช้เวลานานนะเรือหางยาวผ่าน ก็กินเวลา1 2 3 นาทีได้ไหม
อืม
แล้วเรืออิ่มจุนอีกอิ่มจุนคือเรือลากเรือลากเรือ ไม่มีใบเรือตัวนี้ไม่มีใบพัด
ตรง
เอา
ตรงขอโทษนะตรงบริเวณนั้นเนี่ยตอนที่พี่ก่อนที่พี่จะตกมีพวกก้อนหินก้อนอะไรอยู่ไหม
มันอยู่ริมสุด เขาว่าเรือมันจะมีหินไอ้กันดินทลายใช่ไหม
คิดว่าศีรษะพี่ไปกระทบกับก้อนหินไหม
ไม่มี ไม่มีเลยล้นๆเลยว่า พอริมตลิ่งใช่ไหมเขาก็จะเอาไม้พาดริมตลิ่งแล้วก็ทำเป็นบันไดลิงอ่ะ แล้วเราก็ก้าวไปบันไดที่สองที่สามขั้นแล้วก็มาล้างนะล้างไม้ล้างมือขี้โคลนเต็มตัว
อืม
แล้วพออยู่ขั้นที่สามไอ้คนที่ก้าวลงมา มันก็ ก้าวลงใช่ไหมแต่เข่านี่กระแทกก้น
อืม อืมอืม
ลักษณะนี้พอกระแทกก้น
อืม
ก็เหมือนกับการพุ่งเหลาอ่ะ
อืม ตอนที่ ดึงขึ้นมานี่มีการท่านคุณน้าได้ผายปอดไหม
ไม่มีเลย
ไม่เหรอ
ไม่มีเลยแปลกไหม เป็นไรป่าก็ถาม
อืม
ธรรมดาคนต้องไม่รู้สึก
อืม
เฮ้ย ต้องกระแทกใช่ไหมเป็นไร
อืม
แล้วได้ยินว่าน้าถามว่าเป็นไรไหม
อืม
บอกไม่เป็นไรเรายังลืมตาอยู่
อืม
พอขึ้นมานี่เราจำได้หมดเลยเฮ้ยเราตกน้ำนี่หว่า ตอนนี้รู้แล้ว
ตอนนี้คือมารู้ตอนว่าเราตกน้ำคือตอนที่ถูกดึงขึ้นมาแล้ว
ดึงใช่ถูกต้องนั่นแหละโอ้แปลกไหม
อ๋อก็คือตอนที่พี่ตกน้ำอะลงไปในน้ำนะพี่ไม่ได้
ไม่รู้ ไม่รู้
แสดงว่าพี่อยู่ในภาวะครึ่งครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วนะถ้างั้นนะ
ใช่ถูกต้องนั่นแหละแล้วตัวเองยัง
อื
มานึกอีกถึงว่าเอ๊ะทำไมเรายังหายใจออกเพราะอะไร
ม แต่ตามหลักอะถ้าสมมุติว่าศีรษะพี่ไม่ได้ไปกระทบอะไรกับก้อนหินหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องมีอาการดิ้นรนหรืออะไรตกน้ำเนี่ย
อืม อืม ใช่นั่นแหละถูกต้องนั่นแหละ
แต่ทีเนี้ยเรื่องคือพี่ไม่ได้กระทบ
ไม่กระทบเพราะ
มันก็
ก้อนหินมันอยู่ริมหมดเลยมันไม่สามารถที่จะกระทบได้
มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือตรงนั้นน่ะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะ รักษาพี่อยู่
อาจจะเป็นไม่เรื่องนึกถึงปัจจุบันเนี่ย50 กว่าปีนึกว่าเออมันแปลกนะ มันแปลกจริงๆว่าทำไมเราถึงหายใจออกทำไมเราตกไปแล้วทำไมเราไม่ลอยไปที่อื่น มันอยู่กับที่ได้ยังไง
อืม อื
คนเราตกไปปุ๊บน้ำแม้แต่น้ำ
ม
ไม่ใช่น้ำตายนะอันนี้น้ำขึ้นขึ้นลงลงตอนนั้นน้ำลง
อืม
ลง มันก็น่าไหลตามน้ำ เราจะไปออกดาวคะนองออกเจ้าพระยา
อืม
เออ
มีรายละเอียดพอสมควรเลยนะเนี่ยเรื่องพี่แต่ว่าแหม เรื่องเล่าเรื่องนี้
อืม
จบแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผมนั่นแหละ
แหมต้องขอขอบคุณมากพอดีเวลาหมดแล้วผมจะได้แล้วเกินนะมีรายละเอียดเยอะนะเรื่องนี้
อืม ครับ
ซึ่งผมอาจอยากจะ ซักถามนะแต่ก็
ครับผม
แหมหมดเวลานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ
อ๋อ ได้ครับผม
โอกาสหน้าเดี๋ยวเรียนเชิญมาเล่าประสบการณ์ใหม่นะครับ
ได้ครับผม ได้ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
นะครับผมสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและคุณพี่
ชัยพร
ชัยพรนะครับ
ครับผม
ก็พบกับเราใหม่ได้นะครับในทุกค่ำคืนคือวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์นะครับในเวลาเดียวกันนี้ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นสวัสดีครับ
พระพุทธองค์ผู้รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งปวงมิได้ปฏิเสธการมีอยู่ของอมนุษย์หรือผีตรงกันข้ามพระองค์ยังทรงตรัสไว้ชัดเจนในพระไตรปิฎกว่ามีโลกอื่นอีกมากมายที่ซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์ทั้งภูตผีวิญญาณสัตว์นรกอินพรหมยมยักษ์ล้วนเป็นภพภูมิที่มีอยู่จริงดำรงอยู่ในกฎแห่งกรรมเช่นเดียวกับมนุษย์ โลกเหล่านั้นเปรียบได้กับแผ่นกระจกบางใสที่วางซ้อนทับกันกับโลกมนุษย์แต่ไม่มีดวงตาธรรมดาใดจะมองเห็นแม้ไม่อาจสัมผัสด้วยตาแต่ก็อาจรับรู้ได้ด้วยใจ และด้วยปัญญาที่เปิดรับ เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น